โอ้โห สวัสดีครับมาอยู่กันกับ ParujCHANNEL อีกแล้วนะครับผมในวันนี้เนี่ยผมก็จะทำการบอกเกี่ยวกับแหล่งรวบรวม eFootball Point ทั้งหมดในตัวเกมเลยนะครับว่าเราสามารถหามันได้จากไหนบ้างนะฮะอ่ะก่อนอื่นเลยขอเท้าความนิดนึงนะครับว่า eFootball Point เนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากๆนะเพื่อนๆทุกคนเนี่ยควรจะต้องเก็บรวบรวมให้ได้เยอะที่สุดนะครับเพื่อที่เราจะเอาไปแลก Iconic Moment ข้อดีของ Iconic Moment เนี่ยก็คืออย่างที่เรารู้กันนะว่า จะเป็นตำนานที่มีค่าพลังสูงนะครับผมค่าพลังโหดมากคือมีข้อดีตรงที่ว่าต่อให้เกมเปลี่ยนภาคเนี่ยเขาก็จะไม่หายไปไหนนะครับ คือเขาก็จะอยู่อย่างเงี้ยตลอดไปนะครับผมไม่เหมือนกับพวกนักเตะ Future Future เนี่ยถ้าเปลี่ยนภาคก็จะกลายเป็น carry over นะครับผม ซึ่งในตรงเนี้ยเพื่อนๆหลายคนอาจจะแบบว่าที่เพิ่งเข้ามาเล่นใหม่เนี่ยอาจจะไม่เข้าใจนะครับผมไว้เดี๋ยวในคลิปหน้านะเดี๋ยวผมจะทำการอธิบายเกี่ยวกับการเปลี่ยนภาคของนักเตะนะครับแต่เอาเป็นว่า Iconic Moment จะไม่หายนะทางเดียวที่เขาจะหายได้เนี่ยก็คือหมดสัญญาหรือทีมของเขานั้นหมดสัญญากับทางโคนามินะครับ ซึ่ง Iconic Moment เนี่ยผมได้ทำการแลกไปแล้วคนหนึ่งนะก็คือเปาโลมาลดินีนะครับใครที่ยังไม่เคยดูเนี่ยก็ลองย้อนกลับไปดูได้นะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ตอนท้ายคลิปด้วยแล้วกัน ต้องบอกให้รู้ไว้อีกนิดนึงนะครับว่า ไอ้ eFootball Point เนี่ยนักเตะที่ให้แลกเนี่ยมันก็มีเวลาในการแลกที่จำกัดนะครับเราไม่รู้ด้วยว่า eFootball Point จะอยู่กับเราไปนานแค่ไหนนะไม่รู้ว่าจะอยู่ไปแบบถึงภาคหน้าเลยหรือเปล่านะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยมันมีให้แลกมันมีให้สะสมรวบรวมนะครับผมเราก็ควรจะฉกฉวยโอกาสตรงนี้ให้ได้มากที่สุดนะเพราะไม่รู้ว่ามันจะอยู่อีกนานแค่ไหนเราก็ต้องรีบเก็บ point เนี่ยให้ได้มากที่สุดเพื่อที่ แลกตำนานให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับผมตอนนี้ผมก็แลกไปแค่คนเดียวนะอ่ะมาเข้าเนื้อหากันเลยแล้วกันว่า เราจะรวบรวมจากไหนได้บ้างนะครับช่องทางแรกเลยก็คือเป็นการที่ตัวเกมเขาแจกให้นะครับผมอันนี้เนี่ยก็จะแจกมาในหลายรูปแบบนะบางทีก็มาในรูปแบบของการล็อกอินนะครับผมอย่างเช่น ช่วงนี้นะครับผมก็จะมีให้ล็อกอินหนึ่งสัปดาห์ก็ได้มาเรื่อยๆนะครับผมแบบนี้ไอ้พวกที่เขาแจกเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเข้ามาในทาง inbox นะครับผมในทางกล่อง กล่องของขวัญนี่นะครับหรือไม่ก็จะเข้าไปในหน้านี้เลยนะครับผมเขาจะเพิ่มให้แบบอัตโนมัติเลยนะบางทีที่เขาแจกน่ะจะเข้าไปในตรงนี้เลยนะครับไอ้ eFootball ตรงนี้นะ หกพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นอัตโนมัติเลย นะฮะอันนี้คือของที่โคนามิแจกเองนะครับผมเราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ถัดมาอย่างที่สองอันนี้เนี่ยคือเป็นส่วนที่เรา จะได้เยอะที่สุดและเป็นส่วนที่เราจะต้องพยายามเองด้วยนะครับผมสะสมรวบรวมเองและได้เยอะที่สุดด้วยนะครับก็คือ Match Day นะฮะ ก็คือ การเล่น Match Day Match Day เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าโดยปกติแล้วนะครับเราจะได้ขั้นต่ำที่สุดเนี่ยอาทิตย์หนึ่งเนี่ยจะได้อยู่ที่แปดร้อยนะครับผมก็จะมีแปดร้อย eFootball นะเพราะว่าขั้นต่ำสุดเนี่ยจะมีให้เล่นสองอันแบบนี้นะครับสองอันอย่างนี้นะฮะ ก็จะมาให้เล่นในวันจันทร์กับวันศุกร์นะครับสองอัน อันนึงเนี่ยจะได้อย่างอันนึงเนี่ยคือจะได้สองร้อย eFootball นะครับผมสองอันก็สี่ร้อยอาทิตย์หนึ่งได้เล่นสองครั้งก็จะกลายเป็นแปดร้อยนะครับนี่คือแปดร้อย eFootball อ่ะหลายคนก็อาจจะถามอีกว่าโอ้โหอาทิตย์หนึ่งได้แค่แปดร้อยมันน้อยไปหรือเปล่าเนี่ยกว่าจะรวบรวมได้เนี่ยมันเป็นปีเลยหรือเปล่าบอกเลยว่าไม่ใช่นะฮะอันนี้ผมพูดอยู่ว่าเป็นขั้นต่ำนะขั้นต่ำที่เราจะได้นะฮะ ซึ่งโดยปกติแล้วมันก็จะมีให้เล่นมากกว่านั้นนะครับผมอย่างเช่น eFootball อย่างนี้นะครับมาให้เล่นแบบพวกนี้นะเป็นสี่อันเลยแบบนี้นะต่ออาทิตย์นะครับสี่อันต่ออาทิตย์หนึ่งเนี่ยเล่นสองครั้งจันทร์กับศุกร์นะฮะสี่อันแบบนี้ซึ่งไอ้สองอันนี้เนี่ยเราจะได้ point เยอะกว่าเดิมนะครับ ได้สี่ร้อย point นะฮะ ก็คือในเล่นวันจันทร์เนี่ยจะได้ จะได้ หนึ่งพันสองร้อย eFootball เล่นสองครั้งนะครับผมจันทร์กับศุกร์ก็จะได้ไป สองพันสี่ร้อย eFootball นะครับผมรวมกันทั้งหมดตรงนี้นะฮะซึ่งเข้าไปเล่นแมตช์เดียว แมตช์เดียวก็ได้แล้วนะเพราะว่าจากที่ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับเล่นได้ร้อย point หนึ่งร้อย point ก็ได้ eFootball แล้วนะครับผมทั้งสี่อันเลยนะร้อย point เนี่ยบอกเลยว่าไม่ว่าเราจะเล่นแพ้ชนะเสมอผมบอกเลยว่ายังไงก็ได้นะฮะร้อย point เนี่ยมันนิดเดียวเองเข้าไปเล่นต่อให้แพ้ก็ได้ point นะครับผมคือเพื่อนๆเนี่ยเข้าไปเล่นนะยังไงก็ต้องเข้าไปเล่นให้ครบเล่นอย่างละแมตช์ก็ได้จบแค่นั้นพอถ้าเกิดขี้เกียจเล่นนะฮะ รวบรวม point ให้ได้มากที่สุด ถัดมานะครับอีกอย่างหนึ่งอันนี้ก็เป็นอันที่จะได้เยอะเหมือนกันเยอะกว่าอันเมื่ออันเมื่อกี้ที่ผมบอกด้วยนะ ก็คือ eFootball Point Round ทูนะครับผมใครถ้าเกิดใครไม่มีนะไม่ต้องสงสัยนะเพราะว่าบางคนก็ไม่มีนะฮะ อ่ะสำหรับ eFootball Point Round ทูเนี่ยผมไม่ขอเกริ่นอะไรมากนะคือผมเองเนี่ยก็ได้ทำคลิปเกี่ยวกับ eFootball Point Round ทูเนี่ยไปเยอะมากนะครับเพื่อนๆน่ะก็ลองย้อนกลับไปดูกันได้นะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ตอนท้ายคลิปนะครับว่าไอ้ Round ทูเนี่ยมันคืออะไรอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่า Round ทูเนี่ยเราจะได้เท่าไหร่นะครับผม Round ทูเนี่ยมันจะมีทั้งหมดให้เล่นห้า challenge นะแต่ละ challenge เนี่ยก็จะมีรางวัลที่แตกต่างกันเอาเป็นว่ารวมมัดรวมตรงนี้เลยเนี่ยเราจะได้ทั้งหมด สองพันเจ็ดร้อย eFootball Point ถ้ารวมกับไอ้ของก่อนหน้านี้ที่ผมบอกไปด้วยนะครับ ก็คืออาทิตย์หนึ่งเนี่ยเราจะได้ ห้าพันหนึ่งร้อย eFootball Point โอ้โหเป็นไงเยอะไหมจากแปดร้อยนะครับผมขั้นต่ำขั้นต่ำผมบอกเลยว่าขั้นต่ำแปดร้อยขั้นมากสุดต่ออาทิตย์เนี่ยจะได้อยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อย eFootball Point ห้าพันหนึ่งร้อยเนี่ย ครึ่งหมื่นเลยนะครึ่งหมื่นนะครับผมถ้าเกิดเป็นอย่างนี้ ห้าพันหนึ่งร้อย ห้าพันหนึ่งร้อย แป๊บเดียวนะครับผมก็รวบรวมได้ สองหมื่น กว่า point แล้วนะฮะ เห็นไหมครับว่าการรวบรวม point เนี่ยแค่เราแบบเข้าไปเล่นอย่างต่อเนื่องนะครับผมสม่ำเสมอเราก็รวบรวม point ได้เยอะอยู่นะ อย่างผมเนี่ยแป๊บเดียวผมว่าแป๊บเดียวเดี๋ยวผมก็แลกตัวที่สองได้แล้ว ก็รอดูกันได้นะครับอ่ะถัดมาอย่างที่สามนะครับ คือการรวบรวม point อย่างที่สาม ก็คือการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของทางโคนามินะครับกิจกรรมต่างๆเนี่ยก็จะเป็นลิงก์นะครับผมมาให้เรากดบอกเลยว่าลิงก์เนี่ยจะมาในกล่องข้อความนะกล่องข้อความตรงนี้นะครับ รอหมุนแป๊บหนึ่ง นี่นะครับกล่องข้อความตรงนี้เนี่ยเขาจะมีแบบว่ากิจกรรมต่างๆนะครับผมให้เราเข้าไปเล่นนะให้เราเข้าไปเข้าร่วมอย่างเช่นไปทำนู่นทำนี่หรืออย่างอันล่าสุดที่คลิปล่าสุดที่ผมทำไว้นะครับผมก็คือไปทำนายผลฟุตบอลนะครับว่าใครจะแพ้ใครชนะใครเสมออย่างนี้นะครับผมเราก็จะได้ eFootball Point มานะ ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าลิงก์เนี่ยเราจะต้องเข้าทางกล่องข้อความเท่านั้นนะครับอย่าไปเข้าลิงก์จากที่อื่นนะบางทีบางคนนะไปเข้าลิงก์จากใน Facebook ในนู่นในนี่เนี่ย ซึ่งบอกเลยว่าลิงก์จากที่อื่นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะโกงนะครับผมจะโกงเอา ไอ ดี นะฮะ อ่ะลิงก์จากที่อื่นเนี่ยจะโกงเอา ไอ ดี นะครับผมลิงก์ที่ถูกต้องเนี่ยเราจะต้องเข้าจากทางนี้เท่านั้นนะกล่องข้อความซึ่งแน่นอนครับบางคนก็แบบเฮ้ยพี่ผมจะรู้ได้ไงบางทีมันเป็นภาษาอังกฤษอ่านไม่ออกอย่างเงี้ยบางทีก็ไม่ได้เข้าไปอ่านนะครับผมกดข้ามไปเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งไม่ต้องเป็นห่วงครับตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการแบบว่ามาบอกทุกครั้งนะครับถ้าเกิดมีกิจกรรมหรืออะไรให้เข้าร่วมเพื่อแจก eFootball เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำการอัปเดตให้ฟังแบบตลอดนะครับเพื่อนๆก็สามารถกดติดตามรอดูกันได้นะครับผมอ่ะคลิปนี้เนี่ยก็ประมาณนี้นะส่วนคลิปเก่าๆที่ผมพูดเอาไว้เนี่ยก็ลองย้อนกลับไปดูกันได้นะครับเพราะว่ามันมีสาระที่ดีมากเลยนะเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยกดติดตามกันเนี่ยก็สามารถกดติดตามกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับตัวเกมให้ฟังกันอยู่ตลอดนะครับโอเคคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ